แถวยาวไปนู่นเลยนะครับข้ามไปที่วัดนะครับ พอคิวนี้ก็ประมาณ คือรับคิวก่อนประมาณวันที่สิบห้าก็มาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็นั่งรอประตูของ สำนักงานเปิดนะครับ เอ่อ สัมภาษณ์พี่เขาก่อน พี่ครับมากี่โมงครับ
มาตี
สี่สี่
ตี ตีสี่ค่ะ
ตีสี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราได้ได้บัตรคิวแล้วเราก็กลับบ้านนะแล้วเดี๋ยว แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็คงไม่ได้มาตรวจนะ
ไม่ได้ตรวจหรอกค่ะเพราะเขาบอก
วันที่สิบห้า
อ่าประมาณ
นะครับวันที่สิบห้านะครับ มาตีสี่นะครับก็ ไม่ต้องล้างหน้าครับวันนี้ก็มาแถวยาวเข้าไปในซอยนะครับ ครับแต่ว่าเราก็ถ่ายบรรยากาศให้นะครับ เมื่อยละเปิดกี่โมงก็ไม่รู้ประตูนะครับ อ่า นี่ก็นั่งรอกันรถก็ยาวไปตรงนู้น อันนี้ก็คือ นะครับตรวจเชิงรุกนะครับตรวจเชิงรุก ครับ อันนี้มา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 ตรวจครั้งแรกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มาไปกี่โรงพยาบาลแล้ว
อันนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเพราะว่า โรงพยาบาลไม่ตรวจกันแล้วนะ
ไม่รู้อะเพราะ
เออเพราะว่า
เพราะว่าตอนนั้นแรกหนูไปตรวจบัตรทองแล้วตรวจครั้งที่สองเขาต้องเสียตังค์
อ๋อ อันนี้เปิดตรวจเชิงรุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะได้ได้ก็มาเอาบัตรคิวก่อนแล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่สิบห้าเราก็คงจะได้ตรวจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคิวมันยาวเนี่ยเมื่อวานละนะครับเขาเอาวันละ หนึ่งพันคนนะครับ
แล้วเดี๋ยวอันนี้จะเข้ายังไงอะคะมีสองแถวทยอยเข้าไปทีละ
ก็มี ทยอยเข้าสลับกันแล้วก็ ประตูยังไม่เปิดเปิดหกโมงนะครับเดี๋ยวนั่งยืนรอก่อนนะครับที่บ้านก็ติด เหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็ผมมาเอาบัตรคิวให้ให้แฟนด้วยแล้วก็เอาของผมด้วย เขาฉีดวัคซีนแล้วแหละแต่ที่ว่า มันยังไม่แน่ใจไงก็ต้องมาตรวจก่อน <laughs> โถ
ของคนฉีดยังเป็นเลย
ก็นี่ไงมันเอากระโหลกมาให้ฉีดแต่ซีดีแวคอ่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะยัง แต่ละตัวเรามันไม่มีอาการไงแต่ทางทางทางแฟนอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เป็นกันเยอะไม่มีอาการแต่มีเชื้อ
เออ ใช่ อะไรฮะ นี่แหละยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวเราทยอยเข้าไปแล้วใครเข้ามาก็ให้ไปต่ออยู่ข้างหลังนั่นแหละนะ ผมไล่เข้าไปในซอยแล้ว
กลัวแบบเดี๋ยวมาทีหลังแย่งแห่กันเข้าไปคนมาต่อก็หดเนี้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ เออเราก็โวยเขาหน่อยว่ามาต่อแถวกันเออนู่นต่อนู้นเลยครับแถวอยู่ด้านหลังนะครับ อ่านี่ก็รายงานที่ สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะนะครับ อ่า อันนี้ก็พี่แท็กซี่นะครับเหมือนกันนะครับก็ มาตีสี่กันนะครับ มากับเมียเขา นะครับก็เดี๋ยวยืนรอบัตรคิวกัน โอเค